มาอย่างรีบเร่งเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าทราบข่าวมาว่าเอ่อน้ำเข้าสวนค่ะ ก็เอ่อ น้ำในบ่อของคุณครูก็พร่องแล้วนะคะ แล้วปีนี้เขาก็ค่อนข้างจะจำกัดน้ำคุณครูก็คิดว่าเออปีนี้เอ่อน้ำในสวนคุณครูก็คงจะไม่มาก แต่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมเร่งด่วนค่ะ ก็วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ น้ำเข้าบ่อ คุณครูก็เลยจะต้องมา จัดกิจกรรมตรงนี้ เพื่อว่าเราจะต้องรวบ เอาประโยชน์จากน้ำให้ได้มากที่สุดนะคะค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าคุณครูจะเอาน้ำมาเป็นประโยชน์และจะทำอะไรในกิจกรรมเร่งด่วนนะวันนี้นะคะ ไปไปชมกันเลยค่ะ งานรีบเร่งค่ะ จุดแรกเลยนะคะคุณครูวิ่งไปให้น้ำมาแล้วนะคะ ไปเปิดน้ำมาแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะขนฟางกองนี้ค่ะเนี่ยกองนี้ เขาวางนอก <laughs> นอกกองอยู่ คุณครูก็จะต้องเอาไปใช้นะคะ เดี๋ยวเอาฟางไปทำอะไรนั้นไปไปช่วยคุณครูเลยนะคะ ว่าฟางกองนี้คุณครูจะเอาไปทำอะไรค่ะ นี่ค่ะนี่ อันนี้เอามาไว้นานแล้วไม่ได้ใช้อะไรนะคะเนี่ย นี่นี่เพราะหน้านี้ก็เป็นหน้าร้อนเลยนะคะ เราก็จะต้องมาดูแลเขาหน่อยนะคะ นี่ค่ะมะม่วง เดี๋ยวคุณครูก็จะเนี่ยค่ะ บริหารในโซนนี้ค่ะ เป็นมะม่วงนะคะ ค่ะมาตอนนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะ ลองลองสัก หลุมหนึ่งก่อนนะคะ ว่าจะได้ขนาดไหน เพราะว่าเราเราคิดว่าทำตามสไตล์ของคุณครูก็คือเราจะขุด รอบๆรอบๆโคนมะม่วงนะคะ ขุดขุดรอบโคนมะม่วงก่อนเนี่ย แล้วก็คุณครูก็จะโรยปุ๋ยนะคะโรยปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะเอาฟางห่มค่ะมามาชมกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะขุดต้นนี้ก่อนเลยนะคะต้นแรก ค่ะตอนนี้คุณครูก็เอาปุ๋ยคอกที่คุณครูทำเองไว้เนี่ยนะคะโรยไปรอบๆนะคะที่เรา ขุดเอาไว้ขุดร่องเอาไว้นะคะแล้วก็ที่เหลือเราก็หว่านเบาๆนะคะตามบริเวณโคนต้นขั้นตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุณครูก็จะไปเอาฟางมานะคะเอาฟางมาห่มโคนต้นมะม่วงต้นนี้นะคะค่ะ เราก็อาจจะใช้ฟางเยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอามาห่มค่ะให้เยอะๆ คลุมเลย พอดีเราเราโชคดีที่สวนเราอยู่ติดนา นาเพื่อนบ้านเวลาเขาเกี่ยวอ่ะเขาก็จะมีการเก็บฟางใช่ไหมคะคุณครูก็ถือโอกาสไปขอแบ่งฟางเขาไว้นะคะเป็นบางส่วนเราไม่เอามาเยอะแล้วค่ะเมื่อก่อนคุณครูเคยซื้อมาเป็นสิบสิบก้อนแล้วเราใช้ไม่หมดเนี่ยมันก็เสียดายตอนนี้เรา จะใช้อะไรข้างๆนาของคุณครูเขาเกี่ยวตอนไหนคุณครูก็ไป ขอ แบ่งของเขามานะคะเนี่ยตอนนี้คุณครูก็เอามาค่อนข้างหลาย หลายกองอยู่นะคะแต่ก็น่าจะใช้หมดนะคะ เราจะพยายามใช้ให้หมดเป็นรอบๆไปนะคะ อันนี้ก็ได้เห็นไหมได้ครึ่งหนึ่งละ อันนี้ไปอีก นี่อีกค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการห่มฟางให้กับต้นมะม่วงนะคะ ตอนนี้คุณครูจะ จะลองลองทำสักหนึ่งต้นก่อนนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างเอิญคุณครูมีฟางอยู่ มีปุ๋ยคอกอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็มาทดลองกันนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ห่มฟางเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆดูสิคะว่าเป็นยังไงฝีมือของคุณครู พอจะผ่านไหมคะ พอจะผ่านไหมคะฝีมือเป็นยังไงบ้าง นี่ อืม งานนี้ เป็น เป็นงานทดลองค่ะ เป็นงานทดลองว่าจะผ่านหรือไม่นะคะ ค่ะ ไข่ค่ะ เปลือกไข่เราเก็บไว้ได้เยอะแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็เสร็จสิ้นภารกิจเร่งด่วนแล้วนะคะ กับการที่มาสวนแล้วก็มาได้งานเนี่ยค่ะ คุณครูก็ เห็นไหมคะ ห่มต้นมะม่วงเป็นต้นทดลองก่อนนะคะ ก็แค่นี้ก็พอก่อนเหนื่อย ก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามถูกใจคุณครูด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ